เราอย่าให้อารมณ์หงุดหงิดหัวเสียเพลียจิตกังวลวิตกกังวลต่างๆมาทำร้ายชีวิตเรา เพราะว่าอารมณ์พวกนี้จะนำพาความทุกข์มาให้เรา มันจะไม่มีความสุขแล้วก็หมดพลังในการทำงาน หมดพลังในการดำเนินชีวิต หมดพลังในการที่จะอยู่กับคนที่เรารัก ด้วยการควบคุมสติ แล้วก็นั่งสมาธิบ่อยๆ มันจะควบคุมอารมณ์พวกนี้ได้ดีขึ้น การมีสติยับยั้งเวลาที่อารมณ์หงุดหงิดไปแตกไม่ว่าจะเป็นคนของ ที่ทำงาน คนในครอบครัวของเราที่ทำให้เรากรี๊ดจะกรี๊ดแล้วจะกรี๊ดแล้ว เราจะควบคุมและทำมันได้ดีขึ้น โดยการวิธี ทำให้มันถูกต้อง ไม่กรี๊ดไม่ปี๊ดแตก เพราะว่าเรารู้เหตุแล้วผลอยู่แล้วว่าผลจะตามมามันจะไม่ดี พยายามนั่งสมาธิบ่อยๆ จะทำให้มีสติขึ้น แล้วก็ฝึกด้านนี้ได้ดีขึ้นด้วย จงนับสิ่งที่มี อย่านับสิ่งที่ขาด หมายถึง การที่ เราสำนึกรู้คุณในสิ่งที่มี อย่างเช่น เรามีเงินอยู่เท่าไหร่ หรือว่าเรามีบ้านหลังเล็กๆ หรือว่าเราจะมีรถคันเก่าๆ แต่ว่าเราจงขอบคุณเขาด้วยความปิติยินดีซาบซึ้งในสิ่งที่เขามอบให้เรา ดีนะที่เรายังมีรถอยู่ ดีนะที่เรายังมีบ้านหลังเล็กอยู่ เพื่อหลบแดดลมฝน ทุกสิ่งทุกอย่างหลบป้องกันภัยให้เรา หรือว่าโอ้ฉันมีเงินเท่านี้ดีแล้วที่ฉันยังมีเหลือเงินเหลือกินข้าว อย่าไปนับสิ่งที่ขาด เพราะว่าการนับสิ่งที่ขาดมันจะทำให้ลดพลังของเราลง อุ๊ยฉันก็ทำไม่ได้เหมือนเขา ฉันรู้สึกว่ามีน้อยกว่าเขา รู้สึกแบบนี้ทำให้รู้สึกพลังลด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 ลงไปเยอะๆเลยเห็นไหม ถ้างั้นเราจงขอบคุณและปลาบปลื้มกับสิ่งที่มีเยอะๆ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหา มาแบ่งปันแนวคิดกัน ถ้าเราคิดว่าฉันคิดอะไรแล้วทุกอย่างจะเป็นไปตามนั้น ถ้าสมมุติว่าเราคิดเรื่องไม่ดี คิดเรื่องหนี้สินเจ้าหนี้จะมาทวงฉันไหม แล้วเจ้าหนี้ก็มาจริงๆ ถ้างั้นถ้าเราคิดเรื่องไม่ดี เราจงตัดแนวคิดที่ไม่ดีออกแล้วก็เปลี่ยนไปว่าฉันได้เป็นคนโชคดี ฉันทำมาค้าขายอะไรก็ดี ไม่ว่าฉันจะทำหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ลูกค้าของฉันหลั่งไหลมาเทมาสินค้าของฉันมาเท่าไหร่ก็ขายดีขายหมดขายเกลี้ยง ไม่มีเหลือสินค้าของฉันเนี่ยโอ้ ผลิตแทบไม่ทัน ถ้างั้นถ้าเราคิดเรื่องดีๆแบบนี้ สิ่งดีๆก็จะบังเกิดกับเรา ถ้างั้นเราจึงตัดเรื่องราวลบๆออกไม่คิดเรื่องที่มันไม่ดี คิดเรื่องดีๆสร้างสรรค์เรื่องดีๆ แล้วชีวิตของเราจะดี เรามาแบ่งปันเรื่องราวดีๆกันให้กับทุกคน เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ วันนี้แม่อรมาแบ่งปันเท่านี้ โชคดี
Decision as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, I time original. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know.